กินกระชายดำบำรุงเซ็กส์ช่วยได้ไหม
ค่ะ
มีผลข้างเคียงอะไรไหมครับ เซ็กกับกระชายดำมันไปกันได้ไหมคะคุณหมอมันช่วยส่งเสริมบำรุงให้มันฟิตปึงปังขึ้นไหมคะ
เพียวคอลลาเจนไตรเปปไทด์ของ ยู ที เอส คอลลาเจนจากเกล็ดปลาทะเลน้ำลึก ดูดซึมง่ายคืนความอ่อนเยาว์ให้ผิวคุณ โปรโมชั่นพิเศษ หนึ่ง กระปุก ห้าร้อยยี่สิบ บาท ลดเหลือ สี่ร้อยเก้าสิบ บาท พิเศษซื้อตอนนี้ สาม กล่อง ลดเหลือ หนึ่งพัน บาท สั่งซื้อได้ทุกช่องทาง โทร ศูนย์ แปด สาม สอง เก้า เก้า สาม สอง สอง สาม ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด สาม สอง เก้า เก้า สาม สอง สอง สาม หรือฝากข้อความทาง inbox เฟซบุ๊กรายการนี้
กระชายดำก็คือเป็นสมุนไพรนะคะ
ค่ะ
ที่อยู่ในตระกูลโสม พูดง่ายๆก็คือเป็นโสมไทยนั่นเองเนาะ
อืมอืม
เพราะฉะนั้นเราก็พบว่าไอ้ตัวโสมไทยเนี้ยกินเข้าไปแล้วก็มีส่วนช่วยเพิ่มระดับหรือว่าเพิ่มเอ่อการตอบสนองต่อฮอร์โมนเพศชายคือเทสโทสเตอโรนได้ในระดับหนึ่งค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราไปพูดว่าไอ้ตัวกระชายอาจจะช่วยเพิ่มฮอร์โมนเพศชายได้ในในในระดับหนึ่งก็อาจจะมีผล
อืม
ต่อการที่ทำให้เขาเรียกว่าสมรรถภาพทางเพศหรือความต้องการทางเพศดีขึ้นด้วยคนก็จะไปลิงก์แบบนั้นนะคะ
ค่ะ
ก็สามารถรับประทานได้ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็จะต้องระมัดระวังไม่รับประทานสุ่มสี่สุ่มห้าถ้าเกิดว่ามีโรคประจำตัวเช่นโรคตับนะคะ
ค่ะ อืม
เช่นไขมันพอกตับเป็นโรคตับอะไรอย่างนี้นะคะปรึกษาคุณหมอก่อนกรุณาอย่าทานสุ่มสี่สุ่มห้า
ค่ะ
หรือว่ามีปัญหาเป็นโรคไตอยู่อย่างเงี้ย
อืมอืม
ก็ไปปรึกษาคุณหมอก่อน เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยก็ต้องเลือกดูด้วยว่าแหล่งของกระชายดำที่มา มันผ่านการมาจากแหล่งที่เชื่อถือได้ มีการตรวจสอบ มีเลขอย.ได้มาตรฐาน เพราะส่วนใหญ่เวลาเราเจอคนที่ทาน เอ่อ พวกอาหารเสริม พวกสมุนไพรเนี่ย ที่มีปัญหาก็คือเป็นตัวที่มันไม่ได้มาตรฐาน มีใส่สารปนเปื้อนพวกโลหะหนัก หรือว่าสารอย่างอื่น เช่นบอกว่าเป็นกระชายดำ แต่ว่าใส่ใส่ยาตัวอื่นเข้าไปเช่นเป็นพวกไวอากราปนเข้าไปแบบเนี้ย
อืม ค่ะ
ซึ่งก็จะทำให้เกิดผลข้างเคียง เช่นแบบมีความเสี่ยงเรื่องโรคหัวใจอะไรก็ว่าไปนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อันดับแรกคือผลิตภัณฑ์ให้ไว้ใจได้ก่อนถ้าไว้ใจได้แล้วก็ดูว่าเราไม่มีข้อห้ามที่แบบข้อควรระวังที่ไม่ควรจะทานสุ่มสี่สุ่มห้าคือพวกโรคตับโรคไตนะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ถ้าเกิดว่าไม่มีเหล่านี้แข็งแรงดีนะคะ ไม่ได้ดื่มแอลกอฮอล์แบบเป็นแทนน้ำอะไรอย่างเงี้ย
อา
ก็สามารถรับประทานกระชายดำได้ค่ะ
ค่ะ